ส่วนไอ้ทำหลอดรวงน้อยๆเนี่ยไม่รู้ไปฉีกมายังไงนะครับ เนี่ยเยอะแยะหมดนก โอ้โห คือค่อยๆปานีตเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้มาเช้าทำท่าครึ้มนะครับ แต่มาจริงๆแล้วผม <laughs> ดูแสงที่นกนะครับผม อากาศโอ้โหสุดยอดเลย เห็นลางๆนี่คือตัวเมียนะท่านผู้ชม หน้าตาสะสวยดีนะครับ นี่ครับผม ให้เจียวเจ้าหมดครับ แต่ละตัวร้อนอ้าปากหวอ <laughs> ท่านผู้ชม แดดกำลังตรงหัวพอดีเลยนะครับ อันนี้ตัวเมียนะ หาเหยื่อมาป้อนลูกนะครับผม นู่นก็ใช่ครับตัวเมียนะครับ